เวทีความคิด Hot Issue การเมืองไทยร้อนอยู่ ร้อนต่อ ร้อนอีก
ร้อนจริงๆครับถ้าเทียบแล้วการเมืองเมืองไทยก็เหมือนตอนนี้มันน้ำแก้วหนึ่งซึ่งอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่พอตอนนี้ครับที่มีคนมีคำถามว่า เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรกลับมาเนี่ย น้ำร้อนแก้วนี้เหมือนโดนโยนเม็ดฟู่ใส่ลงไปเป็นน้ำร้อนเดือดเป็นพายฟองเนี่ยวันนี้ใครได้อะไรใครเสียอะไรวันนี้ก็จะได้มาพูดมาคุยกับผู้ที่คลุกคลีอยู่ตรงนี้แล้วสามารถจะตอบคำตอบเพราะว่างานนี้ต้องบอกว่าคลุกคลีจริงๆครับไม่ใช่เชียร์กันอยู่แค่ข้างสนามเขาลงสนามกันมาหลายรอบแล้วทีเดียว ผู้ที่จะพูดมาคุยกับผมในวันนี้ก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับซึ่งท่านเป็นวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน สวัสดีครับคุณจตุพรครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณยอดมนูครับ
ครับจริงๆเราก็ตามในเรื่องของพรรคการเมืองกันมานานนะครับสมจัดเรานักทำจัดรายการต่างๆ ตั้งแต่ไทยรักไทยตั้งแต่สมัยนู้นขึ้นมาจนอาจารย์ปรูชัยลาออกหลายๆครั้งทีเดียวที่ตั้งขึ้นมาทีไรแรกๆสวยแล้วค่อยๆลงไปเรื่อยๆวันนี้เพื่อไทยจะเป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อ คุณทักษิณกลับมาครับ
คือถ้ากลับมา อย่างที่คนไทยทั่วไป ที่ต้องคำพิพากษา แล้วก็เมื่อยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเหลือโทษ1 ปี แล้วก็ปฏิบัติเหมือนกับคนไทยตามปกติ
ครับ
เรื่องราวต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ยังไม่เคยมีอะไรปกติ จนกระทั่งเกิดคำถามกันว่า ใครคือผู้มีอำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศ นายกที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ หรือนายก ที่ไม่ได้เป็นไปตาม รัฐธรรมนูญ มีคำพูดเรื่องผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ ขึ้นมาอย่างอื้ออึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่จะพาให้ประเทศไทยมันถดถอยนะครับและกำลังจะนำไปสู่เหตุการณ์ แบบ19 กันยาปี 49 แบบ 22 พฤษภาปี 57 กันอีกรอบ เพราะหลากหลายเรื่องราวเป็นการทายท้า อารมณ์ความรู้สึกของประชาชน มีบาง นะครับมีนโยบายบางเรื่อง ที่อยู่นอกงบประมาณแต่กำลังจะกลายเป็นปัญหาในเรื่องผลประโยชน์และความเสียหายของสังคม เช่น Entertainment Complex เรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยมันซ่อนเรื่องที่ดิน 300,000 ไร่ 50 ปีบวก 49 ปี นะครับที่มันใหญ่กว่าผลประกอบการ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตในงบประมาณเนี่ย นี่ก็จะสร้างความเสียหายอย่างยากขนาดนับ ต้นทุนสินค้าอยู่ที่ 35% นะ ถ้ามูลค่า 500,000 ล้านเนี่ย นะครับสินค้ามีมูลค่า 175,000 ล้าน ไอ้ที่เหลือมันคือส่วนต่างแต่เวลาใช้หนี้ นะครับถ้าตั้งหลักที่ 500,000 เวลาใช้หนี้กว่าจะผ่อนครบ เหมือนกับผ่อนบ้าน3 เท่า 1.5 ล้านล้าน และก็ถ้ามีเงินเนี่ยนะครับค่าดำเนินการเป็น600,000มันก็จะกลายเป็น 1.8 ล้านล้าน ชั่วลูกชั่วหลานที่จะเป็นหนี้ขนาดในราคาต้นสินค้าเนี่ยอยู่ที่
ครับ
175,000 กว่าล้านบาท หลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับ
ถึงแม้จะมีครับ ครับ
มันทำทั้งสังคม นะครับเรื่องคำพูดเรื่องคำสัจจะวาจา นะครับก็ถูกทำลายเสียสิ้นกระบวนการยุติธรรมก็ย่อยยับ เศรษฐกิจก็กำลังจะพังพินาศ นะครับจากการกลับมาในครั้งนี้มันตามด้วยเรื่องราวเหล่านี้ครับ
มันสายเกินไปไหมครับสำหรับประเทศไทยที่จะมีการกลับลำหรืออะไรต่างๆเราก็คอยตรงนี้อยู่นะครับเมื่อไหร่จะมี turning point หรืออะไรนะจุดวิกฤตที่ต้องมีการผกผันเนี่ยเพราะมองดูแล้ว เหมือนกับมันเคลื่อนไปโดยเหมือนไม่มีใครใส่ใจหรือจริงๆแล้วคลื่นใต้น้ำยังมีอยู่ ที่อาจจะเกิดกรณีอย่างเช่นความแตกแยกหรือการที่ต้องปะทะอะไรกันเนี่ยครับ
คือโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับ ปัญหาทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการดีลกันตกลงกัน และขณะนี้เนี่ยนะครับก็มีการขยายเวลาดีลแต่การขยายเวลาดีล มันเกิดความเสียหาย การกลับประเทศไทยโดยไม่ต้องติดคุกสักวัน นะครับจะตั้งรัฐบาลโดยสวจากคณะยึดอำนาจไปโหวตให้เนี่ยกับคนที่ตัวเองยึดอำนาจมาเนี่ย
ครับ
และไปจับมือกับพรรคการเมืองที่ตัวเองปฏิเสธว่าจะไม่จับมือนั้น
ครับ
ทั้งหมดถ้าไม่เกิดขึ้นจากการดีลมันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรา ที่จะต้องวิตกกันก็คือว่า ภายใต้เนี่ยนะครับสถานการณ์เหล่านี้เนี่ย หนึ่งคนที่ดีลมีความรับผิดชอบอย่างไรเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชน แต่ประเทศเนี่ยนะครับโดยรวม ได้เกิดความเสียหายไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าอารมณ์จุดเปลี่ยนต่างๆของประชาชนนั้น คือคนไทยมีลักษณะของการตื่นช้าตื่นยาก นะครับแม้ว่าจะมีจุดแข็งคือตื่นมาจะเอาเรื่อง แต่ว่าบางเรื่องสถานการณ์ก็เกิดความเสียหายกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลากหลายเรื่องราว ซึ่งผมเองก็เห็นว่าวันนี้แม้กระทั่งวันนี้ก็ตาม ประชุมพรรคเพื่อไทยสปีดของหัวหน้าพรรคบอกว่าที่จะตั้งรัฐบาลแบบนี้ตัดสินใจถูกต้องแล้วเนี่ย ซึ่งมันเป็นการตระบัดสัตย์ผิดคำมั่นสัญญาที่เอาไว้กับประชาชน ไอ้นี่คือเป็นแรงที่ทายท้าแรงหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่า อารมณ์ของประชาชนในขณะนี้กำลังบ่มเพาะ ผมไม่ต้องการให้ประเทศเดินไปถึงจุดจบแบบเดิม เพราะว่าความเสียหายนะครับก็มากกว่าเดิม แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าประชาชนไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรเลย นะครับความเสียหายก็ยากขนานับเหมือนกันจากเรื่องราวต่างๆที่ผมเอ่ยนี่ก็เพียงแค่ส่วนเดียว ความจริงก็มีเรื่องราวอื่นๆกันอีกมาก
ครับจริงๆแล้วปากท้องของประชาชนเนี่ยถ้าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนกันมากเลยทีเดียว แต่เหมือนกับว่าไม่ได้มีการใส่ใจในอะไรพรรคการเมืองก็จะมองความเดือดร้อนในการที่ตัวเองจะต้องเสียจุดยืนเสียอำนาจเสียเก้าอี้ มองกันตรงนั้นมากกว่าผมว่าประชาชนตอนนี้ ประชาชนเก่งนะอยู่กันได้ เก่งจริงๆ
คือคนไทยที่เป็นคนที่มีความอดทนสูง ความจริงความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย เราต้องมองเห็นว่าขณะนี้มีมากตามลำดับ และเนี่ยนะครับ ความเป็นรัฐเนี่ย ก็ไม่ได้ที่จะนะครับที่จะดำเนินการแก้ไข ในเรื่องความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจปากท้องในขณะนี้ ทำเพียงแค่ความหวัง
ครับ
ว่ากำลังจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งความจริงคนไม่ได้จับตังค์ จะได้จับสิ่งของ ซึ่งของในมูลค่า 35% แต่ต้องจ่าย100ซึ่งผมก็บอกว่าถ้าต้องการเพียงแค่ให้ประชาชนได้ของเนี่ยนะครับก็ของที่ราคาขายหมื่นนะครับถ้าซื้อตรงกับยอดขนาดนี้
ครับ
มันจะมีมูลค่า 30,000 แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่การสร้างความหวังและก็เลื่อนเวลากันไปเรื่อยๆและที่สำคัญที่สุด หลักคิด มันจะไปทำลายเศรษฐกิจในวันนี้และอนาคต กันอย่างมโหฬารที่สุดคือผมเองก็เห็นว่า หลักคิดเดิมเนี่ยนะครับสมัยก่อนตอนสมัยพลเอกประยุทธ์
ครับ
นายกทักษิณท่านก็บอกว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน เป็นวิธีการปัญญาอ่อน แต่ว่าวันนี้หลักคิดนี้ก็กำลังจะถูกนำมาใช้ แต่บนพื้นฐานเนี่ยนะครับที่เราเห็นต้นทางและปลายทางเนี่ย มันยิ่งสร้างความเสียหาย คือแทนที่ว่าจะสร้างงานสร้างเศรษฐกิจให้ดี นะครับหรือคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างยั่งยืนและสถาพร นะครับไม่ใช่ลักษณะไฟไหม้ฟางประเดี๋ยวประดาวและผลประโยชน์ก็ไปตกอยู่กับกลุ่มทุนนะครับประชาชนเพียงแค่ฉาบหน้าเท่านั้นเอง ผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่ากังวล
จริงๆการเมืองเรานี่ก็ใช้ลักษณะอย่างนี้มานานจริงๆคุณทักษิณไปว่าคุณประยุทธ์จริงๆแล้วก็สมัยโอท็อปก็เอาเงินหว่านแล้วไม่เคยไปดูแล้วว่าโอท็อปนั้นไปได้หรือไม่ได้จะล้มหรือไม่ล้มผมเห็นหลายที่ที่ว่าผมออกไปทำรายการเนี่ยเงินที่ไปมันเสียหายไปโดยที่เขาทำไม่เป็น
ครับ
แล้วก็ตกลงไม่มีใครทำไงตกลงเงินก็หายตามน้ำพริกกับลายแม่น้ำท่านประยุทธ์ก็เหมือนกันแล้ววันนี้ก็ยังเหมือนกันอีกผลสุดท้ายประเทศไทย เสียโอกาส เสียทรัพย์สินเสียอะไรไปอย่างมากมายเนี่ยมันจะทำกันยังไงเนี่ยครับว่ารัฐบาลถ้ายังเป็นอย่างนี้หรือว่าการบริหารประเทศเป็นลักษณะ ตอนนี้บ้านเราในสายตาเราเนี่ยยังอาจจะยังมองไม่เห็นชัดนะครับเพราะเราอาจจะเหมือนนักฟุตบอลที่วิ่งกันอยู่ ในสนามแต่ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นมูดี้จะเป็น IMF หรือว่าจะเป็นหลายๆชาติประเทศเรานี่ตกอันดับชั้นไปตอนนี้ไปอยู่ท้ายของอาเซียนแล้วด้วยซ้ำ
คือความที่ประเทศไทยควรจะยืนอยู่ในแถวหน้า
ครับ
ของเรามีทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่าง ขาดทรัพยากรมนุษย์ที่จะมาเป็นนักปกครองที่จะแก้ไขปัญหาชาติ สิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติแต่มีทรัพยากรมนุษย์ ที่รักชาติบ้านเมืองของเขา เพราะฉะนั้นหลักณเวลานี้เนี่ยนะครับ ความที่บ้านเราขาดความต่อเนื่องเรื่องเสถียรภาพการเมืองการปกครอง และเราไม่ได้ผู้ปกครองที่ นะครับที่เอาชาติบ้านเมืองเป็นหลักที่มีความต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นผมว่าในสถานการณ์ในประเทศที่พร้อมที่สุด นะครับในเรื่องทั้ง ทรัพยากรธรรมชาติและความเป็นอยู่ แต่ประเทศก็ถูกละเลงให้เกิดความเสียหายนะครับทั้งที่เราควรจะยืนอยู่บนแถวหน้า สมัยก่อนเราตามหลังสิงคโปร์ประเทศเดียว นะครับ
ครับ
อดีตนายกมาเลเซียอย่างตวนกูอับดุลรามานยังต้องมาเรียนมศ.5 จบที่วัดเทพศิรินทร์เลย นะครับ เรานำหน้าทุกประเทศนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนั้น แต่ละประเทศก็เริ่มแซงเรา นะครับสิงคโปร์เอาล่วงหน้าแล้ว
อืม
มาเลเซียก็ไปเวียดนามก็ไป อินโดนีเซียโจโกวีมา2 รอบเท่านั้นแหละ พลิกเลย นะครับทั้งที่ประเทศเขานี่พัฒนายากมากความเป็นก่อแก่งนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดนั้น คือความตื่นตัวของประชาชนถ้าประชาชนเรามีความแข็งแรง ประชาชนเรามีมาตรฐาน นะครับไม่ยอมให้ผู้ปกครองไปกระทำในสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนมันจะได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืนไม่ใช่การสร้างอารมณ์ชั่วประเดี๋ยวประดาว นะครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในสภาพนี้กันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีความวาดหวังกันว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเรา ต่างเห็นพ้องต้องกันกันว่าเราจะทำสิ่งที่ดี นะครับ ภายใต้เนี่ยนะครับการปกครองที่เรามีอยู่แต่ว่าเราขาดทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรับผิดชอบ ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยและทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนที่ไม่ใช่ผลประโยชน์แห่งตนนั้น
อืม
ไอ้นั่นแหละครับคือโอกาสที่จะพลิก
ครับ
นะครับสถานการณ์วิกฤตต่างๆของประเทศขึ้นมาได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่หายากเราเป็นประเทศที่ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ประชาธิปไตยก็ไม่จริง
เป็นยังไงครับครับ
เผด็จการก็ไม่จริงอ่ะ วันที่เป็นเผด็จการก็หัวกันวันที่เป็นประชาธิปไตยก็หัวกัน
ฮะ
เพราะฉะนั้นหลักเนี่ยนะครับหลักธรรมาภิบาล นะครับที่ควรจะเป็นหลัก นะครับในการปกครองกันทั้งหมดนั้นเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนอีกนั่นแหละ นะครับเพราะว่าประชาชนก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือถูกใช้เป็นข้อกล่าวอ้างกันอยู่กันโดยตลอด ทั้งที่จริงแล้วนั้นเนี่ยนะครับ มีผู้ใหญ่บางคนเนี่ยนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอะไรก็ได้ถ้าเพื่อประชาชนวันนี้เนี่ยนะครับเราได้ยินคำว่าประชาชนคือสิ่งที่กล่าวอ้างเท่านั้นแต่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆแต่ว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยนะครับทั้งผู้ที่มีอำนาจ และก็กลุ่มทุนที่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน นะครับทำให้เราไปไหนกันยากเหลือเกินครับ
เหมือนเรามองตอนนี้องค์กรอิสระซึ่งจริงๆแล้วควรจะเป็นทำหน้าที่เพื่อประชาชนแต่ไม่ค่อยเห็นองค์กรไหนอิสระจริงนะครับว่าจะเคลื่อนไหวตามคำสั่งบ้างตามใบสั่งบ้างอะไรพวกนี้เนี่ย นั่นควรจะมีการปรับตรงนี้เพราะนี่เป็นอีกปากเสียงหนึ่งเพื่อประชาชนสวเราก็ได้มาแบบแปลกๆกติกาอันใหม่ก็แปลกๆรัฐธรรมนูญจริงๆควรถ้าถามง่ายๆกฎหมายข้อใดก็ตามถ้าขัดต่อประโยชน์ต่อประชาชนมันก็ต้องตกกันไป กลายเป็นว่าต้องมานั่งตีความอยู่ตลอดเวลาตรงรัฐธรรมนูญเรานี่ถูกฉีกบ่อยครั้งมากผมว่าอีกประเทศหนึ่งที่ใกล้กับเราก็คืออิตาลีมั้งครับไม่น่าเชื่อ
คือก็ เรา รัฐธรรมนูญแต่ละฉบับโดยเฉพาะปี 60 เนี่ย ไม่ได้เขียนไว้สำหรับการแก้เลยเขียนไว้สำหรับการถูกฉีกครั้งต่อไป จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็ต้องทำประชามติถึง3 ครั้ง มันเคยมีไอ้ที่ไหนกันในโลกนี้บ้าง
อืม อืม
อย่างที่บอกองค์กรอิสระเนี่ยนะครับมันก็ไม่เคยอิสระจริงกันอยู่แล้ว นะครับที่มาของสวชุดนี้ก็มาจากผู้ยึดอำนาจสวชุดต่อไปก็ให้เกิดความโกลาหล ก็คือหมายความว่า เป็นสวเพื่อจะทำให้การเลือกไม่ให้เกิดความสำเร็จ นะครับตั้งแต่สมัครตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดจนกระทั่งประเทศ นะครับและจะมีคำร้องเรียนเต็มกันไปหมด
อืม
ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็นำพาไปสู่การไม่รับรองตรงตามเวลา และก็ท้ายที่สุดอาจจะนำไปสู่โมฆะกันอีกก็ได้และก็ให้สวชุดเก่าทำหน้าที่รักษาการกันต่อไป
ครับ
บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับเวลาเขาคิดเชิงอำนาจมันไม่เคยมีประชาชนอยู่ในนั้นกันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับพอไอ้ระบอบต่างๆที่มันถูกออกแบบอย่างที่คุณยอดมนูบอก
นะ
ถ้าองค์กรอิสระเนี่ยนะครับ ได้ดำเนินการทุกเรื่องโดยไม่ต้องดูหน้าคน นะครับก็คือหมายความว่าดูคำว่าถูกหรือว่าผิด เพราะความล่าช้าเนี่ยนะครับก็คือการสร้างความเสียหายกับประเทศ หลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับที่ถูกไปดองไว้ที่องค์กรอิสระและก็ปล่อยให้เกิดความเสียหาย เหมือนกับเรื่องกกตเนี่ย นะครับที่บอกว่าจะใช้เวลา1 ปีที่จะสอยกันภายหลังเนี่ย ทั้งระดับการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น ทั้งการเลือกตั้งระดับชาติ กกตชุดแรกเป็นกกตที่ทำหน้าที่ได้ดีมากที่สุด มีคำฝันว่าจะไม่ยอมให้คนชั่วเหยียบบันไดสภา แต่ว่าเนี่ยนะครับกกตชุดนี้ปล่อยจนกระทั่งว่าคนลืม
อืม
นะครับและส่วนท้องถิ่น ก็ท้ายที่สุดก็ให้เขาไปทำงานปีหนึ่งก็เกิดความเสียหายและก็ท้ายที่สุดมันเหมือนว่า ก็เอาความผิดแทบไม่ได้ ระดับชาตินี่นะครับปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้นเองที่จับกันได้
ครับ
องค์กรแต่ละองค์กรที่ทำหน้าที่ในการปราบปรามการทุจริตทั้งหลาย ถ้าทุกอย่างทำนะครับอย่างรวดเร็วก็จะยับยั้งความเสียหายได้ แต่เราก็เห็นอย่างที่คุณยอดมนูบอกว่ามันไม่มีอิสระจริง ชื่ออิสระแต่ว่าสิ่งที่ขาดอย่างเดียวคือความไม่เป็นอิสระเท่านั้นเอง
ครับทีนี้เมื่อกี้ได้ยินคุณจตุพรพูดถึงคำว่าโมฆะผมชอบคำว่าโมฆะจริงๆมันคืออะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ควรจะต้อง แท้งกันไป อย่างเช่นรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยถ้าไม่ได้เขียนเพื่อประชาชน เขียนแล้วมีข้ออะไรต่างๆมากมายจริงๆควรจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกโมฆะนี่ผมคิดเล่นๆไหมควรจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้การไม่ได้นะ ไม่ต้องแก้อะไรใหม่เลยเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
คือความเป็นจริงผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ และก็ ก่อนที่ตัวเองจะต้องเป็นคนถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าไปต้องคำพิพากษาที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
ครับ
ผมก็ประกาศเวลานั้นว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่านเนี่ย ผมจะไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ประเทศที่มันมีกติกาที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยนี่มันเป็นจุดสตาร์ทเลย ประเทศที่มีความร่มเย็นเป็นสุขและก็สร้างโอกาสให้ประเทศ นะครับได้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ มันก็ต้องมีกติกาที่ดี กติกาที่ดีนั้นเนี่ยนะครับทั้งโลกนี่นะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกแม้กระทั่งเราจะเลือกตามวิถีของเราเองก็ตาม แต่อย่างที่บอกว่าการเขียนรัฐธรรมนูญ กับการยอมรับเพื่อให้การเลือกตั้งโดยเร็วแล้วไปตายเอาข้างหน้าไปตายเอาดาบหน้าก็เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา
ครับ
และก็จะจบลงท้ายด้วยการฉีกรัฐธรรมนูญกันอีกครั้ง บ้านเมืองเรามันก็เป็นอย่างนี้กันมาโดยตลอดอยู่แล้ว
นะมันนึกถึงประเทศอย่างสหรัฐอเมริการัฐธรรมนูญเขาไม่เคยโดนฉีกอังกฤษไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญ
ครับไม่ต้องเขียนไม่ต้องมีลายลักษณ์อักษร
มันอยู่ที่ว่า อ่า ครับไม่มีลายลักษณ์อักษร เขามีมารยาทเขามีอะไรกันแต่นี่เรามองแค่ว่าจริงๆก็คือประชาธิปไตยคือการปกครองโดยมีเสียงของประชาชน ส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเป็นตรงนั้นแต่พอรัฐธรรมนูญอ้าวไม่ใช่รัฐธรรมนูญไม่ต้องเสียงประชาชนส่วนใหญ่แล้วมันก็เลยดูแบบมันแปลกดีนะเมืองไทย
คือเราเนี่ยเราเป็นประเทศที่รัฐธรรมนูญโดยส่วนใหญ่ มาจากผู้ยึดอำนาจมาจากกระบอกปืนทั้งสิ้น นะครับมีบางฉบับนะครับก็ใช้ไม่นานเช่นปี
อืม
40 ก็ไปแก้ไข นะครับหรือแม้กระทั่งปี 17 แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญที่มาประชาชนโดยเนื้อแท้เนี่ย เราไม่เคยมี โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็คือผู้ยึดอำนาจ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจึงไม่ได้กลิ่นไอของคำว่าประชาธิปไตย แต่ว่าเมื่อนะครับเมื่อเราได้ประชาธิปไตย เราก็ไม่รักษาประชาธิปไตยเอาไว้ได้ ก็เดินเรื่องเดิมมันเป็นเหมือนพลเอกชวลิตท่านเคยพูดสมัยท่านยังหนุ่มๆบอกว่า
ครับ
ประเทศไทยเราอยู่ในวงจรอุบาท มีเลือกตั้ง เกิดการทุจริตฉ้อฉลทหารยึดอำนาจต่อสู้ประชาชนลุกก็ไปต่อสู้บาดเจ็บล้มตายไล่ทหารออกไป ได้เลือกตั้งได้นักการเมืองนักการเมืองก็ไปทำอย่างเดิมทหารก็มายึด คือสรุปว่าระหว่างนักการเมืองกับทหารสลับกันไปมีอำนาจแต่ประชาชนไม่เคยสลับตาย
อืม
สลับเจ็บเพราะว่าไม่ว่าใครมาเป็นเขาก็เป็นได้แค่ประชาชน
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ผมเองก็เห็นด้วยว่า ถ้าประเทศจะมีรัฐธรรมนูญที่ดีสักฉบับหนึ่งเนี่ย มันควรที่จะมาจากประชาชนแต่ว่าการสร้างเงื่อนไขเนี่ยนะครับจากรัฐธรรมนูญที่ผู้ยึดอำนาจเขียนเอาไว้ เรื่องทำประชามติ3 ครั้งเนี่ย ทั้งที่จริงแล้วมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ความจริงประชามติมันควรจะครั้งเดียว
ใช่
แต่เพื่อให้เห็นซึ่งความยุ่งยาก
ใช่ครับเพราะเป็นประชามติแล้วนะ
ใช่
ควรจะครั้งเดียวอย่างคุณจตุพรว่าครับ
แต่นี่ว่าให้ทำ3 ครั้งครั้งละ 3,500 กว่าล้านนะ เห็นไหมประเทศ <laughs> แทนที่ว่า ไอ้ 7,000 ล้านเนี่ย2 ครั้งที่เหลือเนี่ยจะไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์มาแก้ไขปัญหาความยากจนปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน
อ่า
แล้วเราเองก็ต้องไปเสียเงินกับสิ่งที่ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดมันจะได้รัฐธรรมนูญจริงหรือเปล่า
อ่า จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญอย่างที่คุณจตุพรว่านะครั้งเดียวควรจะจบแล้วไอ้สามครั้งนี่เหมือนเป่ายิงฉุบนะฮะต้อง <laughs> ชนะสองในสามแบบ
ครับ
นี่มันไม่ใช่ของเด็กเล่นมันควรจะเด็ดขาดนะครับ
ผมก็มีความวาดหวังนะอย่างที่บอกว่าเราอยากเห็นประชาธิปไตย
นะ
อย่างแท้จริงสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับสู้กันมาตลอดชีวิตแต่ไม่เคยเห็นของจริงอ่ะ
ครับ
คือวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมเนี่ยนะครับก็เห็นตอนรัฐธรรมนูญปี 40 ก็อาจจะดีที่สุด ในเวลานั้นแต่ว่าก็มีปัญหา นะครับก็คือว่ามนุษย์เนี่ยหรือว่าคนเนี่ย นะครับท้ายที่สุดพอตั้งหลักได้เนี่ย คือกฎหมายบางครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องตามหลังความเจ้าเล่ห์เพทุบายของมนุษย์ให้ทัน นะครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั่นก็คือหมายความว่า
อืม
รัฐธรรมนูญต้องเป็นกฎหมายที่แก้กันได้โดยง่ายโดยใช้เสียงส่วนใหญ่ นะครับหรือจะเป็นมติประชามติของประชาชนก็ตาม แต่ว่าเหมือนรัฐธรรมนูญปี
ครับ
60 เนี่ย คือการเขียนทั้งหมดในวิธีการแก้ไขนั้นเนี่ย มันเสมือนหนึ่งว่าไม่ต้องการให้แก้ แต่เขียนเพื่อต้องการที่จะให้เกิดการฉีกในวันข้างหน้าเท่านั้นที่ผมบอกเมื่อตอนต้น
ผมก็ยังมองรัฐธรรมนูญอย่างของสหรัฐอเมริกาที่มันก็เขียนเหมือนหัวใจของรัฐธรรมนูญนะครับจริงๆเป็นแม่บทกฎหมาย ใครจะมากระทบตรงนี้ไม่ได้ฉะนั้นมันไม่ต้องมีมากข้อมากความอย่างบ้านเราทำไมของเราตีแยกย่อยเหลือเกินนะ
ครับ ถูกต้อง บ้านเรามีมาตราเยอะเกิน
อ่า
นะครับเยอะเยอะจนเกินความจำเป็น
ครับ เหมือนรถสมัยเก่าที่มีอุปกรณ์มากมายมีลูกเบี้ยวมีเพลามีอะไรเยอะแยะเดี๋ยวนี้เขาเป็นรถไฟฟ้าแล้วเหลือแค่มอเตอร์ง่ายๆเนี่ยเรายังจะใช้แบบเก่าอยู่เลย
ครับ คือประเทศไทยเนี่ยมันความจริงเราเป็นประเทศที่มีคนเก่งมากมายมีความรู้มากมาย
ครับ
เหมือนเราเห็นไอ้พวกบรรดาคนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเวลาไปสอบฟิสิกส์เคมีนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ
ครับ
ได้ ชนะเลิศเลยโอลิมปิกมากมายเราเห็นตอนเขารับรางวัล
อ่า
แต่หลังจากนั้นเราไม่เห็นเขาเลยว่าเขาอยู่กันที่ไหนอย่างไรเห็นไหม ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับเรามีคนเก่งที่มีศักยภาพ แต่ว่าเราไม่ต้อง
แต่เราไม่ได้สนับสนุนครับ
ไม่ได้สนับสนุน คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะสร้างคนเก่งแต่ละด้าน และมีภารกิจในการพัฒนาชาติเนี่ย นะครับถ้าเราตั้งหลักอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับประเทศของเราจะไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ครับ
ของเราทุกอย่างมันคือความล้าหลังคือไปแข่งความล้าหลังทั้งที่เราควรจะก้าวล้ำหน้าไปกว่าประเทศอื่นๆที่เราเคยนำหน้าเขาไปไกลมาก นะครับ
อืม
ดังนั้นผมยังมองว่า วันนี้เนี่ยนะครับคือมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่ นะครับว่าถ้าเราจะเอาชาติบ้านเมืองเป็นหลักเนี่ย
ครับ
หลากหลายประเทศที่เขาประสบความสำเร็จผมไม่ต้องการให้ลอกเลียนเขาอะ แต่เราก็มาปรับให้มันสอดคล้องกับความเป็นประเทศของเรา
ครับ
นะครับเราก็จะเป็นชาติเราเป็นชาติที่มีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาที่ยาวนาน และก็มีคนที่มีศักยภาพ แต่เราไม่ค่อยให้โอกาสคนที่มีศักยภาพหรือว่าอาจจะเปิดทางนะครับหรือว่าจะร่วมมือ ในการสรรสร้างนะครับ ให้ศักยภาพของเขาให้มาเป็นประโยชน์ของประเทศชาติและอย่างแท้จริง นี่เราจึงเป็นประเทศที่เสียโอกาสทั้งที่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีคนเก่ง
ครับที่ ครับ
เรามีคนเก่งแต่ไม่มีโอกาส
ครับทีนี้เหลือเวลาเพียงแค่นาทีเดียวนะครับเพราะทั้งหมดนี้จริงๆเนี่ยถ้าเรายึดถือตามพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9คือต้องให้คนดีขึ้นมาบริหารประเทศนะครับอย่าให้คนไม่ดีขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็คงช่วยได้เหลือนาทีหนึ่งครับจากเรื่องตอนต้นก็บอกว่าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยช่วยเพื่อไทยได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ขอนิดเดียวครับ
ผมว่าเนี่ยนะครับทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมแล้ว คนที่ได้รับความนิยมในเวลาหนึ่ง ได้รับความศรัทธาในเวลาหนึ่งแต่ว่าพฤติกรรมพฤติการเปลี่ยนแปลงไป นะครับความศรัทธาก็ไม่เหมือนเดิมจากการเปลี่ยนแปลงนั้น เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่า นะครับการกลับมาในลักษณะและการกระทำแบบนี้ของท่านนายกทักษิณเนี่ย จะมาช่วยให้พรรคเพื่อไทยฟื้น นะครับได้รับความนิยมเหมือนสมัยพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยในตอนต้น ทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงไป จากการกระทำของท่านนายกทักษิณเอง
ครับ ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณจตุพรครับ
ครับขอขอบพระคุณครับคุณ
วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนะครับที่มาคุยมาพูดกับเราคงมีโอกาสได้พูดได้คุยกันอีกนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับด้วยความยินดีครับผม
ครับผม